ทุกกระทรวงนายกรัฐมนตรีต้องมีสิทธิ์ที่เข้าไปแทรกแซงได้ไม่มีข้อยกเว้นถึงแม้พรรคภูมิใจไทยจะมีสสเท่านี้สำคัญกับการเป็นอยู่ของคุณแต่ถ้าพรรคภูมิใจไทยโดยนายอนุทินทำการผิดหลักนิติธรรมไม่ยอมรับคำพิพากษาศาลฎีกาในเรื่องของเขากระโดงนายกรัฐมนตรีในฐานะเป็นผู้นำประเทศต้องอยู่กับหลักนิติธรรมสิท่านมีความจำเป็นที่แสดงวุฒิภาวะของนายกรัฐมนตรีโดยออกมาบอกกับคุณอนุทินเรื่องเขากระโดงที่ศาลฎีกาพิพากษาแล้วว่าให้คืนที่ให้การรถไฟแต่กระทรวงมหาดไทยยังยึกยืออยู่รัฐบาลทางรัฐบาลเสียชื่อหมดเลยนะงานนี้แต่ที่ท่านนายกอุ๊งไม่กล้าพูดก็เพราะท่านกำลังผลักดันสองห้าสี่สี่อยู่ใช่ไหมท่านก็ทำอะไรผิดเหมือนกันใช่ไหมสรุปง่ายๆเมืองไทยมีนักการเมืองแบบนี้สู้ไม่มีไม่ดีกว่าหรือไงเพราะมีพวกคุณแล้วเนี่ยทำให้ประเทศไทยแม่งชิบหายเอาชิบหายเอาชิบหายเอาอะไรที่เป็นกฎหมายคุณไม่ยอมเคารพเลยแม้แต่นิดเดียว